แปลงร่างชนไปเรียบร้อย skill เสร็จเมื่อไหร่โดนโมงไปเรียบร้อยดอนมาก่อนหลบซันได้นะแล้วก็รอแล้วก็โมงไปเรียบร้อยแล้วก็โมงไปโดนไหมเรียบร้อย โมงไปเรียบร้อย ดอนมาแล้วก็ตีตีแล้วก็ตีเรียบร้อย skill แบบนี้เราโมงไปเลยเรียบร้อย เรียบร้อยเขาดอนแล้วโมงไปเรียบร้อยเราโมงไปเรียบร้อยเก็บคู่นะเขาดอนแล้วดอนแล้วชนไปเลยนี่ไม่ดอนว่าเราโมงไปเลยเรียบร้อยเราชนไปเลยเรียบร้อยเราพุ่งชนไปเลยได้โซโลมาด้วยนะมันเหมือน แซงเขาหลบได้แล้วเราโมงไปเลย เรียบร้อยแล้วลงมาเป็นอะไรเป็นกาบอโมงไปเรียบร้อยเราโมงไปเลยเรียบร้อยจบไหม โมงไปเรียบร้อย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นอุลตินั่นเองนะฮะก็ re-rank มาแล้วก็ขอทำคอนเทนต์หน่อยแล้วกันนะ S บวก แล้วคอนเทนต์ชื่อแรง S บวกสุดหรรษานะแต่ว่าตอนนี้ผม ลงมาอยู่แรง S แล้วนะเมื่อคืนนี้เล่นไปจนแพ้แบบ ไม่ใช่เล่นแพ้ดิเรียกว่าเกมไอ้มันเด้งออกไป6เกมติดเลยนะแรงเลยลดมาอยู่แรง S เลยนะตอนนี้ก็เลยขอเอาอุลติมาเล่นก่อนแล้วกันหน้าเหรียญก็ใส่ว่าเป็นเหรียญของ3ไคโดนะซับ ว่าเป็นซับ160นะมินซับโซออน4แท็กได้แล้วก็ โมงไปก่อนอะไร โอเด้งวิ่งเขียวหรอแล้วก็เป็นตัวพุ่งนะแปลงร่างชนไปเรียบร้อยได้โอเด้งมาด้วยนะ1ตัวอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น S S S อะไรนะ S ฮอกนะโอ้แต่เหมือนเพื่อนเราจะไม่อยากให้เราได้ว่ะงั้นเราไปก่อนดีกว่านะ เป็นใครเนี่ยเอสยามาโตะนะ ตีก่อนโอ้ยดอนไม่ได้ เอา skill มาตามแล้วเราหลบมาก่อนนะ โอเคหลบได้นะเราพุ่งชนไปแล้ว skill มันก็แบบ จะพุ่งก็พุ่งดีๆไม่ได้นะต้องพุ่งแบบซิกแซกซิกแซกละแล้วก็แบบชอบไม่โดนนะไอ้ skill เนี้ย ไอ้ มายืนรอดูเขาเลย skill เมื่อไหร่ skill เสร็จเมื่อไหร่โดนโมงไปเรียบร้อย skill ยืนรอดูเลยนะทั้งแชงทั้งรอ skill เสร็จเมื่อไหร่โดนนะ แต่ยิ่งเป็นสายหมัดด้วยเรายิ่งตีแรงนะอุลตินี่เก่งกับสายหมัดนะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีการซวนเซนะเวลาตีสายหมัดเพราะเวลากราฟมิโร่เนี่ยมันจะตีแล้วมันแบบ ไอ้นี่นะซวนเซ ในแบบไอ้นี่นะตีต่อไม่ได้อะไรเอาเด้งเนี่ยชนไปก่อนเฮ้ย โดนไหมโดนอยู่นะ เหมือนเขาจะ knockback ลงไปข้างล่างแล้ว ถ้าจะไม่ผิด skill หนึ่งของอุลตินี่จะกัน knockback ด้วยนะเวลากดใช้แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่เห็นจากการเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็ ดอนมาก็หลบซันได้นะแล้วก็รอแล้วก็โมงไปเรียบร้อยได้คาคูมาในอีกหนึ่งตัวนะ อะไรนะกราฟเหรอดอนมาโอ้ยโอ้โหมีสเน็กด้วย เฮ้ย เราเดินมาก่อนดีกว่า เรา เลือดเหลือน้อยด้วยนะ ไม่กล้าสู้เท่าไหร่นะเวลาเลือดเหลือแค่นี้ ไอ้ฝั่งเขาเป็นกราฟเนี่ยโอ้เขา มี Galaxy Impact ด้วย แย่ละ ร้อนมาก่อน โอเคเขา skill ไม่ถึงเรานะไปไหนละ เอาไง ร้อนมาเราก็โมงไปโดนไหมเรียบร้อยได้กราฟมาตัวหนึ่งแล้วเราก็พุ่งชนไปต่อ ทำไมเอจะมาตัวเขาไม่เป็นไรเลยวะเลือดเขา หายไปไหนวะ โอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> กำลังงงๆอยู่นะเมื่อกี้ทำไมไม่โดนเอจะมาตัว เหมือนเขาจะอมตะไปเว็บหนึ่งนะก็ดอลลี่มาแล้วว่ะเดี๋ยว20 กว่าวิสุดท้ายนะ ขอแค่การทงกลางได้เราก็จะชนะเลยนะเกมนี้ ไงมาโตะเรา perfect guard ไปแล้วก็กระทืบ เราเดินขึ้นมาเฮ้ย เอสเนสเขากำลังดึงธงเอ้ยโอ้เพื่อนเราการธงไม่ทันนะแย่ละหวดไปโอ้เรียบร้อยได้มาตัวหนึ่งนะแล้วก็ โอ้ โอ้เรียบร้อยเลยโอ้แพ้เลย โอ้โหไปพลาดตอน10 วิสุดท้ายนะไม่น่าจะถึง10 วิสุดท้ายด้วยนะ โอ้พลาดเลย แล้วเราก็มีเกมที่2นะพลัง180,000โอ้กราฟเรียบร้อยเลยพลังเขา160,000นะ69,000นะ โอ้โห มีรุจิด้วยว่ารุจิเราก็ รุจิมันเก่งอะ ลด damage อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะให้ตัวรุจิเนี่ยใส่โซนกันไลน์มาแล้วก็ตีไม่เข้าแล้ว ดึงทองสองไปก่อนนะ มีตัวอะไรจะมาไหมกราฟ มาไหมดอแล้วออกขึ้นข้างบนนะ มาก็อยู่เติมเกตตรงสักแป๊บหนึ่งนะเผื่อจะมีคนลงมา หน่วยจะไม่มีคนลงมานะเราขึ้นไปเลยดีกว่า มาแล้วทั้งกราฟทั้งรุจิโอเป็นสายหมัดคู่เลยเว้ย ว่าไงเอากราฟ โมงไปเรียบร้อยเรียบร้อย16,000นะน่าจะดอกเมื่อกี้ดอกสุดท้าย16,000นะ เรารุจิเขาไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อเดิน เราทำตัวเป็นสายวิ่งเลยนะจังหวะนี้ มาดึงธงแล้วกันนะ เขามีจาบาด้วยจะลงมาไหม ยังไม่ลงมามั้ย เราขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ ข้างบนเป็นตัวอะไรอ่ะ เหมือนกำลังดึงธงอยู่โอ้เป็น มาตัวล่างให้ผิดนะแล้วก็โมงไปโอ้โหเขาดอได้ ตอนมาเราก็ตีตีแล้วก็ตีเรียบร้อย ตีไป ชนไป โอ้ยแย่แล้ว เราต้องลงข้างล่างนะเราลงข้างล่างแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคืออะไรก่อน เอาเฮ้ยจบเรามาอยู่ข้างบนได้ไงก่อนโอ้เกิดใหม่เลยนะ เมื่อกี้คือลงมาคือเลื่อนอยู่ข้างๆแล้วแต่โดนรุจิฆ่าตายโอ้โหเกมดีจัดคืออะไรก่อนแล้วพอเราตายปุ๊บเอาศพเราอยู่ข้างบนเฉยเลยนะไอตอนเมื่อกี้รุจิเขาก็ไม่ได้อยู่ไอข้างหน้าเราด้วยนะเขากำลังเปลี่ยนร่างอยู่เราโดนได้ไงก็ไม่รู้เราดอมา เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ โดนจาบาเตะตายแล้วกำลังบ่นไอ้รุจิอยู่เลย แป๊บเดียวโดนเตะตายแล้วล่ะ อะไรจาบา skill แบบนี้เราโมงไปเลยเรียบร้อยเป็นไงขอคืนหน่อยเว้ย เราเป็นแชงขาวด้วย เฮ้ยใครโดนเราฆ่าเขาได้ แล้วเราลงไปตรงล่างเลยแล้วกัน โอเค เรามีการ์ดตั้ง2ตัวนะชิวๆอยู่แล้วเกมนี้เอาเขาดอนแล้วเรา ดอนมาก่อน บูฮูแล้วตีแต่กรอบไป โอ้เพื่อนเราเก็บไปได้ว่ะ ข้างบนเป็นใคร อ๋อเหลือแค่ลิลลี่ดำแล้วนะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมที่2นั่นเอง ก็โอ้โหบั๊กสุดยอดเลยเกมดีนะ และเราก็มีอยู่เกมที่3นะครับกำลัง180,000โอ้มีกราฟ3ตัวเลยว่า โอ้พลังเขา188,000นะ ห่างกันไม่มากนะ โอ้เขามีเอาเบอร์ด้วยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ อ๋อเราชิวๆแล้วหรือเปล่าเกมนี้ มีกราฟตั้ง3ตัว ดูซิว่าจะ ไหวหรือเปล่า สายมัดหมดเลยนะ4ตัวโอ้โห เราไม่มีใครขึ้นธงข้างบนเลยโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยทีมเราตี หาที่สังเกตเรียบร้อยเขาโดนแล้วโมงไปเรียบร้อย โอเค อาจจะธงกลางนะ เหมือนใครมาธงบีเราเนี่ย อนุญาตการ ในแบบนี้นะเป็นคิงนะคิงวิ่งเขานะแต่จะมีคนขึ้นมาข้างบนนะเป็นใครเนี่ย กระโดดลงข้างล่างเลยดีกว่า <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงนะแต่ละตัวเอ้ยกามาไงก่อน มารอ ตีเรารอได้แล้วเรา เฮ้ย เอาเราล้มแบบนี้ เราโมงไปเรียบร้อยเก็บคู่นะ เอาเรื่องจัดนะ ก็ น่าจะอยู่น่าจะแรงค์Sอยู่นะสำหรับไอคลิปนี้คลิปมันตีนี้ โอ้เป็นนิกานะร้อนมาก่อนเอ๊ะน่าจะรอได้อยู่แล้วก็ตีโอ้ มันกระทืบทีเราปิวเลยแล้วตัวแตกเลย เรากราฟเราแตกไปแล้วด้วยโอ้โห เฮ้ย กราฟฉัน ไปซะแล้ว เหลือตัวเดียวนะที่ยังรอดอยู่ ใครเนี่ยแชงเหรอ ตีหลอกล่อเพื่อนให้เขากดเคาน์เตอร์ เฮ้ยโดนช็อต ใครมานิกามา โอ้โหโดนบาช้างกันอีกโอ้ แล้วใครมาอีก โอ้จาบาดอนมาเราก็โห ใครจะไปรอดละ ทั้งนิกะ ทั้งจาบา3ตัวโอ้โหโอเค เกิดใหม่อีกทีเอ้ยทำไมธงเรา เฮ้ยธงเราตามหนึ่งสี่เฮ้ยกราฟเป็นไรก้อนกราฟเฮ้ยกราฟอย่ามัวเสือชน เล่นหน่อยเว้ยกราฟเว้ย กราฟมีตั้ง3ตัวนะอ้าวแล้ว skill นี้เราโมงไปโอ้เขารอได้ว่ะ เราตีแต่เกาะเข้าไป นี่มันก็ขัดเราอะ รุจิเรา ตีไป มันขึ้น จาบามันขึ้นบนแล้วเราขึ้นตามนะ โอ้รุจิมันขึ้นอ่ะโอ้โหแล้ว ทำไมรุจิเราไม่มาฆ่านิก้าวะเฮ้ย โอ้โหแล้วใครจะเก็บนิก้าล่ะ มันเป็นสายโล่นะตอนนี้เป็นสายโล่นะดอนมาก่อน มันดอนได้ยังโดนอีกนะเราโมงโลกไปเลย มันเกือบแตกแล้ว เอาดอเขาดอนแล้วดอนแล้วชนไปเลยนี่ แปลงร่างชนเลยโอ้โห โอ้แล้วเราก็อยู่เกมสุดท้ายนะพลัง 177,000นะสำหรับทีมเรามีกราฟอีกแล้ว ขออย่าเป็นแบบตามเมื่อกี้นะตอนเมื่อกี้คือกราฟ3ตัวคือทำอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนที่ผมไอจบเกมไปดูสกอร์โอ้โห ฆ่าไม่สักตัวเลยนะ ไม่รู้มีรูปขึ้นให้ดูหรือเปล่าแต่น่าจะไม่มีนะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบ จู่ๆพื้นที่เครื่องมันก็เต็มนะมันเลยหยุดอัดไปก่อน แล้วไม่ได้แคปรูปมาด้วยเสียดายเลย คือมีกราฟทั้ง3ตัวแต่ฆ่าไม่สักตัวโอ้โห สภาพ นี่จะเอาขึ้นมาเราลงดีกว่า เป็นกราฟบอตีเรารอบไปเขาไม่ร้อนว่าเราโมงไปเลยเรียบร้อย ทีเดียวนะขอแค่ skill เดียวพออันนี้อะไรเนี่ย กราฟโล่ตีไป ดอสป่ะ โอ้โหตีเข้าทีละ10เอามาเล่นทำไมเนี่ยเฮ้ย เอาเราชนไปเลยเรียบร้อย เครื่องบนนะเครื่องบนเป็นตัวอะไร ตัวอะไรหนอ เดี๋ยวดูซิโอ้เป็นจาวา skill ไปแล้วด้วยแบบนี้ เราโมงไปเฮ้ยเขารอได้ โอ้นี่แรงเอสนะเนี่ย โอ้โห โดนเตะเกือบตาย นี่แหละ โอ้เกมจู่ๆเกมก็เริ่มแหลก เย่ บูเราใกล้ติดละ ไม่รู้โอ้โหเด้งเรื่องนิดนึงนะ แล้วไงเราพุ่งชนไปเลยได้โซโลมาด้วยนะแล้วเหมือน แช่งเขาหลบได้แล้วเราโมงไปเลย เรียบร้อย โอเค เนี่ยที่ damage เรายังไม่แรงเวอร์เกินนะถ้าแรงเวอร์เกินคือมันจะเด้งเลือดนะแล้วแต่ละฮิตก็คือ จะตีไม่เข้าเลยนะ แต่ละฮิตคือมันเด้งเลือดก็คือการดันไปเพิ่มเลือดให้มันอีกนะเอาแล้วไงธงเราดำแล้วไงเราต้อง skill มาก่อนนะเก็บเลือดก่อนนิดนึง โอเคนะ ครับเรายังใจดีนะที่ไม่เก็บเลือดต่อหน้าเรานะ เพราะปกตินี่มันน่าจะเก็บเลือดต่อหน้าเราไปเลยนะแล้วลงมาเป็นอะไรเป็นกาบอดโมงไปเรียบร้อย โอเค เอา เปลี่ยนสายแล้วกันนะมาเป็นสายวิ่งแล้วกันหนึ่งธงนิดหน่อย ดูซิจะมีใครลงมาไหมเอ้าเฮ้ยข้างบน ข้างบนเราแตกไปตอนไหนวะเนี่ย แล้วล่าสุดน่าจะเป็นอะไร เป็นโรเจอร์นะโอ้โหแล้วเป็นกราฟผมก็ไม่แปลกนะ ดูโดนกราฟตัวแบบนี้ไอ้เขาเราแล้ว เราโม่งไปเลยเรียบร้อย โอเค นึกว่าเขาจะมีบูโฮนะ ชนไป ตามตายเขาได้ยัง แดงแล้วแหละมั้ง ตีโอเคเรายังล้มในธงอยู่นะ เราเขามีช้างเกี่ยวมีจาบาดอนมาก่อนเราก็ตี ตีตีโอเคเขาล้มละ โอเค จบไหม โมงไปเรียบร้อยได้แชงมานะโอ้ยังไม่จบอีกหรอ เหลืออีก15 วินะโอ้มีพอดี ต้องลงไปเล่นหน่อยอะไรนะเป็นใครนี่ แชง โอ้แชงขาว <laughs> เราก็นึกว่าแชงเขียวนะเพราะเจอแชงเขียวตลอดเลยนะ ก็น่าจะชนะแล้วนะสำหรับเกมนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน